โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับผมตอนนี้ก็ในเกม SD Gundam G Generation ETERNAL นั่นเองนะครับผมก็เป็นเกมที่เปิดใหม่วันนี้วันแรกเลยนะครับผมก็เปิดใหม่ปุ๊บผมก็มาทำคลิปเลยนะครับผมผู้ชมก็คือมันเพิ่งเปิดวันนี้วันแรกนั่นเองแล้วก็เป็นเกมกันดั้มนะครับผมสำหรับเกมนี้เนี่ยแฟนๆกันดั้มห้ามพลาดเลยนะครับผมผมเห็นใน Facebook นะครับผมทุกคนเนี่ยรอเกมนี้นานมากนะครับผมและในที่สุดก็มาเปิดสักทีนึงครับผมเปิดให้เล่นหลังสงกรานต์เลยนะครับผมก็คือวันนี้วันที่สิบหกนะครับผมก็คือเป็นเกมเปิดวันแรกนั่นเองนะครับผมแล้วก็โหลดอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็สามารถหาโหลดได้จาก Play Store เลยนะครับผมถ้าใครเนี่ยหาไม่เจอเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับผม โอเคนะเข้ามาปุ๊บมันก็สอนเราเล่นตามปกตินะครับผมนี่ beginner mission นั่นเองนะครับผมก็คือ quest มือใหม่นั่นเองนะครับอ่ะตอนนี้รับทั้งหมดก่อนนะครับผมก็ทำมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับผมก็ไม่ได้เล่นอะไรมากนะครับผมยังไม่ได้ลองเล่นอะไรมากนะแค่เอ่อทำบางอย่างให้เสร็จนิดหนึ่งนะครับผมเพื่อที่จะไม่ต้องสอนอะไรมากนั่นเองนะครับผมอันนี้จากที่เราเข้ามาเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นเกมแนว turn based นะครับผมแล้วก็เป็นแบบเดินหมากอะไรประมาณนี้ทุกคนมันจะมีแบบเดินไปช่องๆอ่ะทุกคนอ่าถือว่าเป็นเกมที่น่าสนุกเลยนะครับผมเดี๋ยวเรารับอะไรไปก่อนนะมีกันดั้มด้วยนะครับผมดูดิเฮ้ยผมโคตรชอบอะทุกคนเอาจริงๆนะผมไม่ค่อยได้ติดตามซีรีส์กันดั้มเนี่ยมานานมากแล้วนะครับผมทุกคนแต่ว่าเคยดูตอนเด็กมันจะมี Mobile Suit กันดั้มตอนเด็กมันมีหลายเรื่องนะครับผมก็คือผมจำไม่ค่อยได้แล้วนะแต่ว่าผมชอบหุ่นกันดั้มนะเท่ดีนะครับผมถ้ามีเงินเนี่ยคิดว่าอยากจะสะสมกันพาเหมือนกันนะครับผมสำหรับใครที่เป็นสายกันดั้มกันพาหรืออนิเมะหรือว่าเกมอะไรก็ตามนะก็ห้ามพลาดเลยนะครับผมตรงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูที่ส่วนของ mission กันดีกว่านะครับว่าผมทำอะไรสำเร็จแล้วบ้างนะครับนี่เป็น Daily นะครับผม quest ประจำวันนั่นเองนะครับแล้วก็มี Cumulative นั่นเองนะครับตรงนี้แล้วก็มี Event นั่นเองเรารับ quest ประจำวันของเรากันก่อนเลยนะ Daily นะครับผมแล้วก็รับตรงนี้อ่าจากที่เห็นนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในกระเป๋ากันดีกว่านะครับนี่นี่คือ base นะครับผมอันนี้ไม่ใช่กระเป๋าอันนี้คือฐานนะครับผมผู้ชมอ่ามันน่าจะมีระบบฐานมีมีบ้านนะครับผมอันนี้ก็คือหน้าหน้าที่เราจะลองเล่นกันนะครับผมแล้วก็มีอัปเกรดด้วยนะครับผมไปดูที่ระบบอัปเกรดมีอะไรก็คือเหมือนจะอัปเกรดกันดั้มของเราหรือเปล่านะครับคิดว่านี่มีกันดั้มของเราตอนนี้เรามีอยู่สามตัวนะครับผมก็คือ unit นั่นเองนะครับอ่าตัวแรกก็คือตัวที่เรารับมาเมื่อกี้นั่นเองนะครับอ่าตัวที่โคตรเท่เลยนะครับ <laughs> เท่จริงๆนะอันนี้คือตัวตัวหลักๆเลยนะครับตัวนี้นี่โอเคนี่มันสอนเรานะครับอันนี้ก็คือ Unit Data นะครับผมเป็นตัวนี้นะครับผมอันนี้ก็คือตัวที่ผมได้มาเมื่อกี้นะครับผมมันแจกนะครับอ่ะก็ตัวนี้เลยนะครับผมสีทองนะเท่าที่เห็นเนี่ยมันจะมีสายให้ตรงนี้ด้วยนะครับผมเป็นรูปดาบนะครับผมอ่ะอันนี้น่าจะเป็นโจมตีระยะใกล้นะครับผมเป็นดาบนะสาย damage นะครับผมส่วนตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นตีระยะไกลหรือเปล่านะคิดว่าเพราะว่าถือปืนนะเป็นรูปปืนนะครับตรงนี้นะครับผมนี่น่าจะเป็นแท้งนะครับผมเพราะว่ามีรูปโล่นะครับผมจากที่เห็นน่าจะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เราเนี่ยสามารถที่จะอัปเกรดได้นั่นเองนะเราอัปเกรดตัวใหม่เลยแล้วกันนะผมไม่รู้ว่าเห็นเป็นกรอบสีทองอาจจะเก่งนะครับ <laughs> คิดว่านะครับผมอัพประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะยังไม่อัพเยอะนะครับผม อ่ะประมาณนี้นะผมอันนี้ก็คือหน้าอัปเกรดนะครับผมอัปเกรดได้แม้กระทั่ง unit แล้วก็ตัวละครเลยนะครับ อ่านี่อันนี้ก็ character นั่นเองนะครับผม อ่าตัวนี้ก็คือตัวที่เราได้มาพร้อมกับหุ่นยนต์เมื่อกี้นะครับผมกันดั้มเมื่อกี้นะครับอ่า เราสามารถใส่ ตัวละครเนี่ยเข้าไปในกันดั้มของเราได้นะคุณผู้ชมถ้าที่เห็นนะครับคือก่อนหน้านี้มันสอนผมนิดนึงแล้วนะครับอ่า ประมาณนี้นะอันนี้ก็คือ character ของเรานะครับต่อไป supporter นั่นเองนะครับอันนี้ก็คือยานนะครับผมเป็นยานที่ช่วย support ในการโจมตีเวลาเราเล่นนะครับผมถือว่าต้องมาอัพด้วยนะครับผมก็จะมีให้อัพสามอย่างนั่นเองนะครับผมก็จะมีทั้งกันดั้มทั้งยาน support ด้วยนะอันนี้อัพนิดนึงแล้วกันนะเหมือนยัง ไม่ได้เก่งเท่าไหร่นะครับสำหรับ support data ตัวนี้นะครับอ่ะต่อไปไปดูส่วนของ develop บ้างนะครับผมอันนี้นี่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรนะครับผมไม่น่าใช่การจัดทีมนะครับเดี๋ยวขอดูหน่อยสิ อันนี้คืออะไร อืม เหมือนเป็นยานเป็นหุ่นยนต์ป่ะที่เหมือนแบบว่าเรามีตัวไหนแล้วบ้างอะไรประมาณเนี้ย อ่าใช่จริงด้วยนะครับผมเหมือนแบบเราเก็บ achievement ของตัวละครที่เรา น่าจะมีแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับผมคิดว่าน่าจะใช่นะครับ ถ้าผมผิดประการใดขออภัยด้วยนะครับผมผมรีวิวจากการเล่นครั้งแรกนะครับคุณผู้ชม โอเค ด้านส่วนตรงนี้เนี่ยผมยังไม่มีเยอะนะครับ ผมเอาไว้ก่อนละกันนะครับ ต่อไปไปในส่วนของ Stage กันบ้างนะครับผมอันนี้ก็คือเป็นการเคลียร์ด่านไปเรื่อยหรือเปล่านะครับผมนี่อีเวนต์นะครับผมเดี๋ยวเราค่อยกลับมาหน้านี้กันนะครับผมไหมอ่ะเห็นไหมเนี่ยมีขึ้นว่า main stage นะครับผมเหมือนจะเป็นแบบเนื้อเรื่องหลักให้เราเคลียร์ด่านไปเรื่อยๆนะครับผมประมาณนี้นะครับผมอ่ะต่อไปมาในส่วนของ base นะครับผมตรงนี้น่าจะเป็น อ่ะถ้าที่เห็นนี่มี Database นะครับผมตรงนี้แล้วก็มีเป็น Story Review นั่นเองนะครับผมสำหรับส่วนของตรงนี้นะครับเป็น Gallery นั่นเองนะครับผมก็มี Story ที่เราเล่นได้มานะผมเอามาดูตรงนี้ได้นะครับนี่เป็น Story ที่เรา ทำการเล่นมาแล้วนะครับผมนี่นะอ่าประมาณนี้ก็มาดู Story ย้อนหลังได้นะครับ ตรงนี้ที่เราผ่านมาแล้วนะครับผม Story นะครับประมาณนี้นะครับผมนี่เป็น Unit Database นะครับผมก็คือ เป็นตัวที่เรา เปิดมาแล้วนะครับผมที่เราได้แล้วนั่นแหละนะครับผมอารมณ์เหมือนแบบ Pokédex ใน Pokemon ประมาณนี้นะครับผมสำหรับตรงนี้นะครับอ่ะ Unit Database นะก็มาดูได้ว่าเราเนี่ยมีตัวอะไรเราบ้างนะครับผม อันนี้ก็เหมือนกันนะผมแต่นี้เป็น Character นะครับผม Character Database นะครับผมเป็นว่าตัวละครเนี่ยเรามีตัวไหนบ้างแล้วนะครับผมนี่ผมก็มีตัวนี้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับผม ก็จะมีซีรีส์ Database นะครับผมก็คือซีรีส์ของ กันดั้มนั่นเองนะครับผมทุกๆตัวว่ามีอะไรบ้างนะครับผมในซีรีส์ในเกมนี้นะผมถือว่ามีเยอะมากเลยนะครับทุกคนเห็นไหม โอ้โหผมแบบน่าจะไม่ได้ดูทั้งหมดนะครับผมคือมีเยอะจริงๆนะครับผมไปสูตรกันดั้มของเราอ่าทั้งหมดนี้ก็คือในส่วนของแกลเลอรี่นั่นเองนะครับผมต่อไปที่ Warship นะครับผมตรงนี้นี่คืออะไรมันคือ อารมณ์เหมือนอันนี้ปะ เหมือน game pass ปะอันนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับผมตรงนี้นะครับ ก็ ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับผมช่วยให้ข้อมูลด้วยนะครับ มาลองเล่นดู ต่อไปนะครับผมก็คือหน้าสุ่มมาแล้วนะครับผมอันนี้ก็คือกาชาที่เรารอคอยนั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็คือการสุ่มกันดั้มที่เราชื่นชอบนั่นเองนะครับผมตอนนี้ก็มีระดับ ยู อาร์ นะครับผมก็เป็นกันดั้มตัวนี้เลยนะครับโอ้เท่จัดนะครับคุณผู้ชมอ่ะเหมือนจะใช้ สามพัน เพชรนะครับผมอันนี้เหมือนมีสุ่มฟรีนะครับสิบครั้งนะเรามาสุ่มกันเลยดีกว่านะครับผมผู้ชมวันนี้ไปจัดเลยนะครับดูซิว่าผมจะได้อะไร จะได้ ยู อาร์ หรือเปล่านะครับมาแล้วนะครับผมโหลด ร้อยเปอร์เซ็นต์ อืม ในเวลาลุ้นกันนะคุณผู้ชมมาแล้วนะครับผมเฮ้ยตัวอะไรเนี่ยอันนี้คือแค่แอนิเมชันการสุ่มใช่ไหมทุกคน เฮ้ยมาแล้วว่าทุกคนกดเลย ได้อะไรโอ้โหมาเป็นเนื้อเรื่องเลยครับทุกคน ดูซิได้ตัวอะไรมาวันนี้อุ้ยมีสีทองเปล่า ต้องเป็นสีทองแล้วเฮ้ยมีมีมี ใช่ไหมมันเกี่ยวไหมเนี่ย <laughs> อันนี้คือผมสุ่มครั้งแรกเลยนะคุณผู้ชม อุ้ยมาแล้วนะครับผมโอ้โหสุดยอด เอส เอส อาร์ นะครับคุณผู้ชมโอ้ถือว่าดีนะครับผม เอส เอส อาร์ เปิดมาปุ๊บได้ เอส เอส อาร์ เลยนะครับผมถือว่าสุดยอดเลยนะครับผมแต่ว่าระดับที่สูงกว่าน่าจะเป็น ยู อาร์ นะครับผมเดี๋ยวเราดูซิว่าเรามี ยู อาร์ หรือเปล่า อันนี้เป็น เอส อาร์ ธรรมดานะครับผมไม่มีแม้กระทั่งรูปคนตรงนี้แสดงว่าน่าจะยังไม่เก่งนะครับอันนี้ อาร์ ธรรมดานะครับ อาร์ ข้ามไปนะครับ เอส อาร์ ข้ามไปอุ้ยอันนี้เป็น supporter ปะ ใช่ปะไม่ไม่รู้เหมือนกันนะครับอันนี้ เอส อาร์ อาร์ อีกแล้วนะครับผม เอส เอส อาร์ นะครับผมตัวนี้โคตรเท่เลยทุกคนดูดิ เท่จัดนะทุกคนเฮ้ยมาแล้ว ยู อาร์ มาเปล่าเฮ้ย ยู อาร์ ทุกคน เฮ้ย เฮ้ยผมได้ ยู อาร์ โคตรเอา มันแจกปะเนี่ยไม่ไม่มั้งทุกคน ขอให้ผมเป็นคนโชคดีนะครับผมวันนี้โอ้โหโคตรเท่เท่จัดครับผมอันนี้คือระดับ ยู อาร์ หรือเปล่า แอนิเมชันเท่แบบนี้มาแล้วนะครับผมระดับ ยู อาร์ นะครับผมฟีนิกซ์กันดั้มนะครับผมโอ้โหจากมาร์คกิลเดอร์นั่นเองนะครับผมที่เป็นคนบังคับตัวนี้อยู่นั่นเองนะครับผมดูนะมันมีรูปตรงนี้นะครับผมอุ้ยผมได้ ยู อาร์ แล้วว่ะคุณผู้ชม อันนี้คือผมโชคดีปะหรือว่ามันแจกอยู่แล้วอันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับผมแต่ว่า ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับได้มานะครับอ่า ถือว่าเล่นได้นะครับคิดว่านะ ปึ๊บรับเลย อ่ะ โอเคประมาณนี้นะครับผม ต่อไปเนี่ยเหมือนจะเป็นให้เราสุ่มนะเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยเราค่อยมาสุ่มกันนะครับผมเรามีเพชรอยู่ประมาณ เก้าพัน เพชรนะครับก็ผมคิดว่าเราน่าจะสามารถรีโหลดได้นะครับผมเมื่อกี้เหมือนว่ามันจะให้เราสุ่มไป หนึ่งครั้งนะผมหาตัวที่เราชอบหรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะครับผมแต่ว่าผมได้ ยู อาร์ แล้วก็ถือว่าโอเคนะครับผมไม่แย่เลยนะครับ นี่คืออะไร เปิดตัวเหรอ <laughs> เฮ้ยเปิดตัวจริงด้วยทุกคนอันนี้จะ skip เลยได้ปะ อุ้ยได้ เอส อาร์ เอส อาร์ มาสองตัวเลยนะครับคุณผู้ชม อ่านี่ก็คือตัวแรกนะครับผม เราได้มาอ่าได้ตัวละครมาด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับผมนี่คือทั้งหมดนะครับผมเดี๋ยวเรามารีวิวในส่วนของ stage กันดีกว่านะครับคุณผู้ชม อันนี้ก็น่าจะเป็นให้เราเล่นเคลียร์ด่านนะครับผมคิดว่าอ่ะ ดูซิ มีอะไรบ้างนะครับ อ่านี่ stage แรกนะครับผมที่เราใช้อยู่แต่ว่ามันให้เราจัดทีมตรงไหนนะครับเดี๋ยวเราไปดูของ ในส่วนของกันดั้มเราก่อนนะที่เราสุ่มได้เมื่อกี้นี่ระดับ ยู อาร์ นะครับคุณผู้ชมอันนี้เราน่าจะปั้นได้เลยปะ <laughs> สุดยอดนะครับผมใส่เลเวลประมาณนี้ไปก่อนนะครับไม่รู้ว่าใส่ทีมได้กี่ตัวนะครับอันนี้ เดี๋ยวขอลองไปเล่นที่ stage ก่อนนะครับผมเรายังไม่ได้รีวิว stage เลยนะครับเมื่อกี้โอเค เราลองไปเล่นกันเลยนะครับไม่รู้ว่าให้เราจัดทีมยังไง โอเคตอนนี้เราถึงด่านสามแล้วนะครับคุณผู้ชม เรากดได้เลยปะ โอเคนะครับผมน่าจะใส่ทีมตรงนี้ได้เลยนะครับผมคิดว่า ไม่รู้ว่ามันจะให้เราใส่เฉพาะ <laughs> นี่ไงนี่ไงจัดทีมนะครับทุกคน เราใส่ได้เลยนะครับผม auto form ได้นะครับ น่าจะเลือกตัวที่เก่งที่สุดมาให้อยู่แล้วนะโอ้โหมันให้เราเล่นตามซีรีส์หรือเปล่า โอเคตามนี้นะครับผมถือว่าใช้ได้อยู่ แต่อันนี้ล่ะ นี่ระดับ ยู อาร์ เราเอานี้ไปสู้เลยได้ไหมอันนี้เป็นฟรี ฟรีตัวละครนะครับผมอันนี้ก็คือตามซีรีส์นะครับ ที่เราต้องเล่นไปก่อนนะครับเราเล่นอันนี้เลยได้ปะ <laughs> ห้าตัวไปเลยเงี้ยเออ ดูซิได้หรือเปล่าอุ้ยมาแล้วทุกคนอันนี้ก็คือการใส่ตัวละครของเราเมื่อกี้นะอันนี้ผมกด auto ไปเลยนะครับ อ่ะ ในเกมก็จะมาเป็นส่วนของเนื้อเรื่องนั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะครับ ถือว่าใครที่ชอบกันดั้มนี่ห้ามพลาดเลยจริงๆนะเกมนี้เนี่ย เดี๋ยวขอข้ามไปตอนที่มันเป็นเนื้อเรื่องเสร็จแล้วละกันนะไปดูในฉากต่อสู้กันเลยนะครับที่ผมยังไม่ได้รีวิวอ่ะอันนี้ก็เข้ามาในฉากต่อสู้แล้วนะครับคุณผู้ชมก็ตัวเกมเนี่ยจะเป็นแบบนี้เอ้ยขัดขัดขัด อ่ะอันนี้ก็เข้ามาในฉากต่อสู้แล้วนะครับคุณผู้ชมตัวเกมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมอ่ะ นี่เราก็จะเลือก กันดั้มของเราหนึ่งตัวนะผมจะเลือกตัว ยู อาร์ ผมตัวแรกเลยนะครับผมในการเดินไปหาศัตรูนะครับผมนี่ก็คือทีมของผมนะนี่ก็คือฝั่งศัตรูนั่นเอง เราจะเดินไปจัดการตัวนี้ก่อนก่อนแล้วกันนะครับผมนี่ใช้ท่า อี เอ็กซ์ ได้เลยนะครับผมเราจัดการตัวนี้เลยดูซิ ว่าท่า อี เอ็กซ์ ของผมเนี่ยจะเป็นประมาณไหนนะเดี๋ยวเราก็โจมตีไปนะครับผมเป็นระบบ Turn Based นะครับผมแล้วก็เดินเดินตัวละครด้วยนะครับโอ้โห เอฟเฟกต์โคตรเท่โคตรตึงนะครับผมมันมาแล้วทุกคนโอ้โหเท่จัดนะ มาโอ้โห <laughs> ผมโคตรชอบเลยทุกคนมันเท่มากอะอลังการจัด น็อกเลยเปล่า เจอท่า อี เอ็กซ์ ผมนี่พุ่งชนไปดีเป็นไฟแล้วทุกคน เท่เกินนะครับทุกคน อ่ะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเรากด auto ไปเลยละกันนะครับผมเพื่อความเร็วของเรานั่นเองนะครับ ก็อันนี้ให้ดูแอนิเมชันท่าไม้ตายของตัวละครผมนั่นเองครับที่ผมสุ่มได้มาเมื่อกี้นะใครสุ่มได้ตัวอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยละกันนะครับไม่รู้ว่า มันได้อะไรกันบ้างนะครับผมได้ตัวเหมือนกันหรือเปล่านะอะไรประมาณนี้ โอเค ต่อไปเราก็จะกดเร่งความเร็วเลยแล้วกันนะครับนี่นะโหใช้อีกแล้วนะครับผม skill นะครับอันนี้ก็คือตัว ยู อาร์ เหมือนเดิมนะครับผมแต่ว่าไม่ใช่ skill อี เอ็กซ์ นะอันนี้น่าจะเป็นธรรมดานะครับผม เรียบร้อยนะครับน็อกไปโอ้โหเท่จัดๆนะทุกคนโอ้โห ใครเป็นสายเกมนี้บอกเลยห้ามพลาดจริงๆนะผมที่ชอบแบบหุ่นยนต์กันดั้มอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึก ทัดใจจริงๆนะครับผมถึงผมจะไม่ค่อยได้ดูเยอะก็ตามนะครับแต่ตอนเด็กผมเคยเล่นเกมใน PlayStation นะครับผมสำหรับของกันดั้มเนี่ย อ่ะ ประมาณนี้ มาแล้วทุกคน ใช้อีกนะครับผมนี่คือตัวละครของผมอืม ยิงไปเลยนะครับผมประมาณนี้ระบบเกมก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะวันนี้มารีวิวคร่าวๆแล้วกันนะอาจจะรีวิวอะไรไม่ครบถ้วนแต่ว่าวันนี้เนี่ยมาลองรีวิววันแรกที่เราลองเล่นให้ดูนะครับผมเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยผมทำคลิปเกมนี้ยาวๆแน่นอนอยู่แล้วนะครับผมขออนุญาตไปศึกษาข้อมูลแล้วไปเล่นก่อนเดี๋ยวถ้ามีอะไรเนี่ยผมจะมาสอนอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผมสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผมวันนี้ก็มาแค่รีวิวระบบ gameplay แล้วก็ระบบต่างๆในเกมเท่านั้นเองนะครับผมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมเจอกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ